สวัสดีค่ะทุกคนแปลว่ามาแล้วมาอีกแล้วจะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของเพลงเหมือนเดิมคลิปนี้เนาะ อยู่บ้านจ้ะอัดคลิปรัวๆจ้ะกระเทือนแต่งหน้าแล้วพอคลิปนี้เล่าให้ฟังก่อน พูดทำความเข้าใจกันก่อนมีแฟนคลับคนหนึ่งแฟนพี่เขาเป็นแฟนคลับที่น่ารักของแพรนะแพรบอกเลยว่าแพรไม่เครียดไม่ขมอะไรหรอกจ้ะไม่ ไม่อะไรไม่โกรธไม่อะไรเลยเนาะที่พี่เขามาคอมเมนต์แพรก่อนที่จะเล่า บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็น อี พี สองของ ชีวิตแพรวาสมัยตอนเด็กๆกว่าจะมาเป็นแพรวาในวันนี้เนาะผ่านอะไรมาเด้งเนาะแต่ว่าขอพูดเรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก่อน คือแพรไม่เครียดไม่ขมไม่อะไรเขาเลยพี่เขาเป็นแฟนคลับแพรที่ดูคลิปแพรมานานแล้วจ้ะแล้วเขาก็ มีการเอ่อ อันไหนดีแกก็ติชมอันไหนแกชอบแกก็ชมอะไรอย่างนี้แหละจ้ะซึ่งเอ่อเมื่อ อาทิตย์นี้แหละจ้ะแกก็เลยมาคอมเมนต์ว่าแพรวาต้องเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าแต่งตัวสวยๆก็นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ เปิดมาก็เจอแต่ชุดเดิมชุดเดิมอะไรอย่างงี้ บอกก่อนเล่าให้ฟังก่อนว่า คือช่วงแต่ส่วนมากก็จะเห็นเป็นช่วงที่เอ่อ คลิปกินเขาเนาะที่เพชรจะใส่เป็นชุดวอร์มบางทีก็สีเทาบางทีก็สีอะไรเงี้ยมันจะมีชุดวอร์มอยู่เมื่อกี้ชุดเดียวกับที่เพชรไว้ใส่ตอนที่ เอ่อเพชรเลิกงานมาแล้วเพชรก็จะ ก่อนที่เพชรจะอาบน้ำเนาะเพชรก็จะต้องมาเปลี่ยนขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจ้ะแล้วก็ใส่ชุดนั่นลงมาเพื่อทำข้าวแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วเพชรถึงจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วเพชรถึงจะใส่ชุดอื่น มันก็เป็นช่วงชุดที่เพชรใส่ชุดนั่นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยก่อนที่เพชรจะขึ้นไปอาบน้ำ ชุดนั่นจะเป็นชุดกินข้าวแพรก็นั่นแหละแล้วที่นี่ พี่เขาก็คงจะเห็นบ่อยเขาก็เลยท่วงแพรมาจ้ะเออแฟนคลับก็เปิดมาก็อยากเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆเจริญหูเจริญตาอะไรเงี้ยเข้าใจจ้ะ แต่บอกไว้ก่อนว่าแพรอยาก เออแพรอยากทำคลิปให้มันเป็นตัวแพรมากที่สุดเนาะแพรบอกแล้วว่า ถ้า ถ้ามันเป็นการแสดง หรืออะไรเงี้ย ช่องอื่นเขาก็มีกันจ้ะพี่น้องเข้าใจไหมเข้าใจ feel ไหมว่าช่องอื่นคนอื่นเขาก็ทำแต่งตัวสวยๆมานั่งอัดคลิปมานั่งพูดมานั่งกินข้าวโชว์อะไรเงี้ย แต่แพรอยากทำช่องแพรให้มันเป็นเรียลิตี้ก็คือชีวิตจริงของแพรซึ่งชีวิตจริงแพรก็เป็นงี้เลยจ้ะ ชุดที่แพรใส่กินข้าวแพรอาจจะใส่สามวันซ้ำหรือว่าบางทีมันแค่ อาจจะเห็นสี่ห้าคลิปแต่อย่าลืมว่าบางวันแพรก็ อัดสองคลิปอะไรอย่างงี้เนาะเออ นั่นแหละจ้ะพี่น้องแล้วที่นี่แพรอยากให้มันเป็นแบบชีวิตจริง ก็คือถ้าให้แพรมานั่งแต่งหน้าหรือว่า แต่งตัวสวยๆก่อนที่จะมาทำกับข้าวมานั่งอัดคลิป อาทิตย์นึงก็ไม่ได้พอคลิปจ้ะถ้าทำอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าแพรเป็นคนที่แพรอยากทำอะไรแพรก็จะทำถ้าแพรแต่งตัวถ้าต้องมาเสียเวลานั่งแต่งหน้าแต่งตัวแพรเหนื่อยแล้วแพรทำงานนอกบ้านมาแพรก็เหนื่อยแล้วพี่น้อง เราจะให้แพรมานั่งอัดคลิปแต่งอาบน้ำแต่งตัวทำผมเสร็จแล้วก็ มาอัดคลิปแบบว่าทำกับโคงกินข้าวอีกโอ้ไม่ไหวแล้วพี่น้องเราก็สองชั่วโมงพออัดคลิปเสร็จแพรก็ต้องขึ้นไปละอาบน้ำล้างหน้า เปลืองเครื่องสำอางไปอีกจ้ะเออ ก็เลยให้มันเป็นตัวตนของแพรเนาะวันไหนแพรแต่งหน้าก็คือแต่งวันไหนไม่แต่งก็ ทนดูเอาเนาะ <laughs> หรือว่า นั่นแหละจ้ะให้มันเป็นให้ไปโฟกัสที่เนื้อหาของคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยอืม อย่างอื่นมากกว่าตัวตนของมากกว่าการแต่งหน้าหรือการแต่งตัวของแพรวาเพราะว่า อยากให้ดูที่เราเป็นเราเนาะแต่ว่าแพรไม่ได้โกรธไม่ได้เครียดคนที่เขามาคอมเมนต์เรื่องนี้เนาะเพราะว่าแพรก็จะแจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วว่า ช่วงที่ ช่วงที่แพรไม่ทำงานหรือว่าช่วงที่แพรอยู่บ้านเฉยๆก็จะเห็นคลิปแพรแต่งหน้าบ่อยๆจ้ะ ช่วงที่แพรเริ่มทำคลิปใหม่ๆตอนนั้นแพรอยู่บ้านสองเดือนแพรก็แต่งหน้าอัดคลิปทุกวันจ้ะ มันการสวยของแพรนี่ ขึ้นอยู่กับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์ชีวิตช่วงยุ่งไม่ยุ่งจ้ะพี่น้องอืม ก็นั่นแหละแต่ว่าบอกเลยว่าเสื้อผ้าแพรน่ะ เยอะมากใส่อัดคลิปวันละสามชุดก็ยังไม่หมดจ้ะ เพราะว่าออกยังไม่ออกจากถุงก็มี ลูกผัวบ่นจะมาอะไรจะจัดตู้สะพงสะผาเพราะว่าแพรซื้อซื้อแพร สั่งออนไลน์ที่ไม่ได้เอามาโชว์ก็มีนะแล้วอย่างที่ไปช็อปมาเปิดถุงเนี่ย เคยเห็นแพรใส่จากตัวหรือยังล่ะ ยังเพราะว่าแพรซื้อเฉยๆจ้ะแพรไม่ได้ใส่แพรไม่มีเวลาใส่จ้ะพี่น้องเออแพรก็จะใส่แค่ชุดทำงานแล้วก็ชุดวอร์มนั่นแหละอย่างที่เห็นกันจ้ะช่วงไหนแพรไปเที่ยวช่วงไหนที่แพรใช้ชีวิตแบบเหมือนคนปกติ มันใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแพรก็จะ ออกมาก็ใส่เรื่องกับแต่งเรื่องเป็นปกติของผู้หญิงที่แพรบอกว่าแพรขี้คร้านไปไหนมาไหนก็ย้อนอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าแพรขี้คร้านแต่งตัว นั่นแหละจ้ะพี่น้องมามาเข้าคลิปเข้ากันแต่ว่าขอบคุณเนาะที่ว่ามาเป็นกำลังใจให้แพรตลอดแล้วก็มีคำติชมแพรชอบแพรขอบคุณมากแต่พี่น้อง มาเข้าเรื่องกันคลิปนี้เนาะที่แพรจะมาเล่าให้ฟังว่า กว่าจะมาเป็นแพรวาถึงทุกวันนี้ตอนที่ตอนแรกเล่าอ่าตอนที่แรกเล่ามาถึงตอนที่ ขายขนุนเนาะเปิดแผงใครยังไม่ได้ดูไปไล่ดูคลิปที่แล้วเนาะเปิดแผงขายขนุน แม่ก็จะตอนเช้าก็จะไปเปลี่ยนแม่ใช่ไหมล่ะให้แม่ทำกับข้าวแล้วก็จะไปเปลี่ยนพ่อเขามา เขามาให้พ่อเขามาอาบน้ำกินข้าวเพราะว่าพ่อตอนคืนพ่อน่ะจะต้องอ่า นอนเฝ้าขนุนอะไรอย่างงี้เนาะใครยังไม่ได้ดูคลิปเริ่มต้นกลับไปดูคลิปเริ่มต้นก่อนเนาะพี่น้องคลิปแรกเล่าให้ฟังชีวิตแพรแบบ ค่อนข้างที่จะ จนมากลำบากมากแพรไม่เอ่อมันมีช็อตหนึ่งที่จนแพรก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้แพรก็จะเล่าให้ฟังคืออาแพรเนาะเขาอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็จะ เวลาเขามาบ้าน ทีหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นอันนี้เล่าย้อนกลับไปช็อตตอนที่อยู่บ้านย่าอยู่นนทไทยก่อนนิดหนึ่งเพราะว่าแพรลืมเล่าไปช็อตนี้มันก็ช็อตแบบช็อต จี๊ดหัวใจแพรเหมือนกันคือตอนนั้นแพรแพรคิดกลับไปเนาะอาแพรนี่ เขากลับมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตังค์ซื้อพาลูกเขาไปในเมืองซื้อเคฟซง เค เอฟ ซี กินอะไรอย่างงี้เนาะ เชื่อไหมว่าแพรก็ไม่เคยกิน เค เอฟ ซี แพรไม่เคยเห็น ก็ขอเขากินเขาก็ไม่ให้กินแต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กน้อยไงเข้าใจไหมความที่เป็นเด็กน้อย ลูกพี่ลูกน้องมันก็เด็กน้อยมันก็ขี้หวงของมันเป็นเรื่องปกติแหละจ้ะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่หวงกูอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่ว่าอาเองก็ไม่ได้แบบ เอาให้นะเอาให้น้องกินเด้งอะไรเงี้ยเอาให้แพ้เด้งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกเขาก็ปล่อยเลยตามเลยเสร็จแล้วเขาก็ กินกินเสร็จแล้วเขาก็ให้เองแบบว่าที่เป็นเศษ เศษแป้งไก่ทอดนะพี่น้องเอ้ยอร่อยอร่อยตอนนั้นน่ะนั่งดูตาเขา เขาไม่เคยแบ่งเขาไม่เคยแหละเองก็ไม่เคยได้กินอะไรดีๆกับเขาดอกจ้ะนั่นแหละเออที่นี่กลับมาย้อนกลับมาตอนมาอยู่บ้านใหม่นะตอนก็อยู่บ้านกระท่อมจ้ะกระท่อมไม้ยูคาจ้ะ ที่นี่ก็ขายขนุนเนาะตอนช่วงปิดเทอมช่วงใกล้ๆปิดเทอมอะไรเงี้ยช่วงหน้าร้อนนะจ้ะแม่ก็จะไปรับขนุนมาขายหาตัดไปขับรถเขาไปหาในดงแล้วก็จะไปตัดมาแล้วก็เอามาขายข้างทางจะชั่งกิโลขายแพ่ก็ต้องช่วยจ้ะ ตอนนั้นแม่ยังไม่เริ่มขายตอนนั้นแพ่ประมาณสิบขวบมั้งแม่ยังไม่ได้เริ่มขายทำดอกไม้เนาะเออตอนนั้นที่นี่ ก็แบบ มีข้างหนึ่งที่แพเล่าข้างเอาไว้จากตอนที่แล้วคือแพเกือบเกือบจะมวยมรณาจากที่ตกน้ำสามรอบนะพี่น้องชีวิตแพนี่ตกน้ำสามรอบเกือบตายมาละสามรอบนะจมน้ำจ้ะ มีคนช่วยไปไว้ตลอดเออกระน้ำนี่ชื่อแพนี่กระน้ำนี่สามรอบเกือบ แบบว่าเกือบโดเกือบ จมน้ำตาย ที่จำได้ช็อตใหญ่ๆเลยคือสามช็อตคือย่าไปช่วยไว้ข้างนึงแล้วก็มีตาหน่งตาหน่งนี่ก็คือหน้าขี้เมาคนหนึ่งที่แกเมาตลอดเวลาจ้ะแต่แกเห็นแพจมน้ำพอดีแกก็เลยมาช่วยไว้แล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็น หน้าแพ ตอนนั้นพ่อทำขึ้นไปทำไร่กาแฟตอนที่แพยังน้อยสี่ห้าขวบตอนนั้นเนาะก่อนที่เขาจะเอาแพไปฝากบ้าน บ้านย่าอืมตอนนั้นพ่อทำไร่กาแฟอยู่บนเขาเขาก็เอาหน้าแพไปเลี้ยงไปเลี้ยงแพอย่างเงี้ย แพก็ตกน้ำจ้ะหน้าแพเอาสวิงตักแพขึ้นตอนนั้นสามสี่ขวบเลยมั้งเออนั่นแหละจ้ะชีวิตแบบว่าเกือบตายมาแล้วก็น้ำสามรอบ แล้วที่นี่ตอนนั้นมาขายขนุนเนาะก็เกิดอุบัติเหตุจ้ะด้วยความที่แผงขนุนน่ะใครมองภาพออกว่าอยู่เมืองไทยจะเห็น ตามข้างถนนใช่ไหมเขาจะมีแผงขายทุกวันนี้ก็จะมีเป็นแผงขายอะไรนะ ฝอยทองนะ ฝอยทองขายผลมงผลไม้ข้างถนนอะไรสมัยก่อนแพรก็เป็นหนึ่งในนั่นถนนโชคชัยเดชอุดมแพรก็จะตั้งแผงขาย แม่แม่ก็ตั้งแผงขายขนุนขายน้ำผึ้งอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วที่นี่มันอุบัติเหตุเนาะด้วยความที่มันอยู่ติดถนนอุบัติเหตุก็คือแพรนั่งนั่งขายอยู่ดี รถพุ่งเข้ามาเลยจ้ะรถพุ่งเข้ามาในแผงแพรซึ่งเราแพรก็นั่งอยู่ในนั่นอะทุกคนแบบ แผงล่ม ลงอย่างเงี้ยทับแพรจ้ะพี่น้องรถเก๋งแพรจำได้รถเก๋ง ดีที่ว่าแพรเออ เขาเรียกว่าดีที่ว่าไม่เป็นอะไรแต่ก็เจ็บตัวจ้ะ รถคันนั้นก็พังหมดเลยเออแบบหลอนมากจนแม่ก็ตกใจเออ หลังจากนั้นมาก็โอ้โหเขาก็มีการทำโครงทำขวัญแต่ตอนนั้นเรากลัวมากเราช็อกมากเลยแบบกลัวตายไปเถอะนะเออนั่งนั่งอยู่ดีๆเรารถพุ่งเข้ามาพี่น้องเราฝนมันตกต้นนั้นถนนแถวบ้านแพนี่จะล่ำลือมากเรื่องถนนลื่นเนาะ เวลาฝนตกรินๆอย่างงี้ คนส่วนมากเขาก็จะไม่กล้าไปนั่งเท่าไหร่เออแพรก็พยายามออกห่างๆแล้วนะเราก็คิดว่า ด้วยความที่เราเป็นเด็กน้อยแม่ก็เดินตอนนั้นมันตอนเที่ยงเที่ยงแม่ไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไร แม่ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจะมาให้กินนั่นแหละจ้ะแม่ก็อยู่คนเดียวตอนนั้น รถพุ่งเข่าเลยจ้ะโอ้โหดีที่ไม่โดนรถโดนแต่ไม้ถ้าโดนรถก็อาจจะเจ็บกว่านี้เออ นั่นแหละจ้ะพอหลังจากนั้นมาแม่ก็เริ่มทำดอกไม้เนาะ ทำดอกไม้ก็คือเริ่มจะขายดอกเฟื่องฟ้า แพ่ก็มีหน้าที่ช่วยตอนแล้วแม่ก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรตั้ง ตั้งข้างทางอีกเหมือนเดิมตอนสมัยก่อนร้านขายเฟื่องฟ้า บ้านใหม่เนาะเขาก็จะตั้งข้างถนนก่อน เหมือนเดิมจ้ะ นั่นตอนนั้นยังไม่มีสี่เลนตอนนี้มีถนนสี่เลนแล้วเนาะก็จะเข้าร้านร้านเฟื่องฟ้าก็เข้าไปข้างในอีกอืมแล้วที่นี่ตอนนั้นแม่ก็ ตั้งข้างถนนจะเริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วที่นี่น้ำสายยางก็ไม่มีรถน้ำประปาก็ไม่มีตอนนั้นทำยังไงจ้ะไอ้เพนี่เลยจ้ะหิวน้ำรถเลิกโรงเรียนมานี่ก็ต้องแบ่งเป็นเป็นล็อกเป็นโซนเนาะว่า โซนนี้รถวันนี้โซนนี้เป็นบริหารจัดการไงโซนนี้ล็อกวันนี้โซนนี้ล็อกวันเอ่อรถวันนี้อะไรเงี้ยก็คือต้องรถทุกวันจ้ะถังใบหนึ่ง ตักน้ำคลองข้างถนนนั่นแหละจ้ะ เพื่อที่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้เดินรดทีละต้นทีละต้นจ้ะถือกระแป๋งเนาะโอ้ยเหนื่อยพี่น้องเอ้ยบางวันก็รถไปด่าเครียดไปด่าบ่นแม่บ่นพ่อไปด่าพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องปกติของเด็กน้อย แล้วก็ การการเออเขาเรียกว่าอะไร พอไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเนาะตอนช่วงหน้าผลไม้หลังบ้านเพน่ะเออ ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นสวนของหมอ เป็นไร่ของหมอคือหมอเขาจะ ปลูกผลไม้ชมพู่ละมุดอะไรเงี้ยหลังบ้านแพแล้วหมอคนเนี้ยเขาก็ใจดีเออชื่อหมอผินแม่จำได้แพก็ตอนเย็นแพก็ชอบเล่นกับเขาจ้ะเวลาอ่าไปเจอเวลาแต่เขาไม่ได้อยู่นั่นประจำไงเขาก็มาวันวันไหนเขามาแล้วก็เจอกันอะไรเงี้ยแกก็เออมีแค่มีชะอมเนาะสวนแกปลูกชะอมจุปลูกอะไรเงี้ยเออแกก็บอกว่าถ้ามันออกแกก็เก็บไปกินเก็บไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียนก็ได้เด้อถ้าอยากขายอะไรเงี้ยแพอีแพก็ได้ทีเลยจ้ะพี่น้อง ชมพู่ออกอีแพก็ เก็บอ่าวันนี้ใช่เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าชมพู่ออก เวลาไปโรงเรียนก็ถามเพื่อนว่าใครอยากกินชมพู่ถุงละบาทอืมอันนี้เป็นคนหัวการค้าเป็นคนทำมาค้าขายตั้งแต่น้อยๆเป็นคนแบบว่าการจัดการเก่งนะแต่น้อยๆบอกเลย จดชื่อไว้จ้ะ พรุ่งนี้เอามาส่งนะจะกินไหมเอาไหมมีพริกเกลือให้ด้วยนะอะไรเงี้ยอืมก็จดจดจดขายได้วันหนึ่งก็ได้ประมาณสิบบาทอยู่นะเออก็จะมีตังค์นั่นแหละจ้ะในการได้กินขนมเพิ่มขึ้นจากที่แม่ให้วันละสามบาทสี่บาทอืม ก็จะมีตังค์นั่นแหละได้เก็บแล้วก็ได้มีเงินซื้อขนมนะเออ นั่นแหละจ้ะแล้วที่นี่พอชะอมออกแพรก็เก็บชะอมไปขายให้ ให้อ่าร้านค้ากำละบาทสองบาทอะไรแพรก็ว่าไปจ้ะที่นี่ เราก็จะมีมะละกอ มะละกอนี่แพรก็วันเสาร์อาทิตย์นะ มะละกอที่ตำส้มตำนะจ๊ะ คือคือเขาเอ็นดูเราเนาะเจ้าของเขาเอ็นดูเราเขาก็จะอยากให้เขาก็เห็นว่าเออแพรมันหนามันเด็กดีอะไรอย่างงี้เนาะเออ เขาก็จะ เขาก็อนุญาตนั่นแหละเออแล้วที่จะมีร้านขายส้มตำแพรก็จะต้องเก็บมะละกอเอาไปส่งร้านขายส้มตำจ้ะตอนทุกเช้าก็ใส่ถุงไปนักกันนักเดินเป็นกิโลพี่น้องเอ้ย เดินแบบว่า มะละกอนี่ประมาณสี่ห้าแบบเกือบสิบโลได้มั้ง หกเจ็ดลูกอ่ะเออเพื่อที่จะให้เขาขาย ส้มตำได้ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เก็บไปส่งเขาจ้ะแต่ว่าเขามีเยอะมากมะละกอคือเขาทำไร่มะละกอด้วยเนาะเออนั่นแหละจ้ะแล้วเขาก็ให้เราเอาไปขายเพราะว่าแต่ปกติเขาจะส่งตลาดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสไงแพรก็เก็บไปขายให้เขาได้มาสิบบาทยี่สิบบาทมันก็เป็นเงินสะสมของแพรที่เก็บแต่น้อยๆแต่ค่อยๆทยอยสะสม มาขายอะไรอีกแล้วช่วงหนาถอนมันอืม หนาถอนมันนี่แพรก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรพอเขาถอนมันเสร็จแล้วใช่ไหม ที่เขาเอาคนงานออกแล้วมันเสร็จแล้วเขาก็เหลือมันมันที่เหลือแต่ภาษาโคราชเขาเรียกมันเลี่ยนะ แพ้ก็จะไปหาตามเก็บตามคุดที่มันที่เขาเก็บไม่หมดเลยจ้ะแล้วก็จะเอามาซับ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 ตากแดดแล้วก็เอาไปขายเป็นมันแห้งจ้ะโลตอนช่วงนั้นโลเก้าสิบตังค์บาทหนึ่งอะไรนี่ก็ดีใจเลยจ้ะแต่มันเลี่ยนี่จะเป็นรายได้ที่ดีมากเลยสำหรับแพรแพรเลิกโรงเรียนมาถ้าช่วงที่แพรไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องวันไหนที่แพรไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้ขนุนมันก็มีหนาเนาะช่วงนั้นเป็นหน้าที่แพรก็คือรดน้ำต้นไม้อย่างเดียว ทำงานบ้านหุงข้าวล้างจานช่วยแม่เสร็จเรียบร้อย เพก็จะแบกเสียมจ้ะแล้วก็ถุงปุ๋ยอันหนึ่งตะกร้าอันหนึ่งจ้ะ เข้าไร่จ้ะไปหาเก็บมันเลียเก็บเก็บพอได้เยอะๆแพ้ก็เอ่อ ให้พ่อนะมาบอกพ่อให้พ่อเอารถตุกๆไปใส่ให้เพราะว่าพ่อมีตุกๆมือแปดตอนนั้นจ้ะตุกๆเก่ามากเออ พ่อก็จะเป็นคนที่ ไปเข็นลงมาให้แพรแล้วพอแพรกินข้าวกินน้ำเพราะมันมืดเนาะแพรก็มาบอกให้พ่อไปเข็นพอมาถึงบ้านแพรก็กินข้าวกินน้ำแพรก็ยังต้องนั่งซับมันที่จะไปไปหดขนมาน่ะจ้ะถึงสองสามทุ่ม แล้วก็ ถึงหลังหลังจากนั้นถึงจะนอนได้ถามว่าการบ้านเหรอแพรไม่ทำไม่มีการบ้าน อ่านหนังสือไหมแพรไม่อ่านหนังสือแต่แพรเรียนเก่งมากแพรสอบได้ที่หนึ่งทุกปีจ้ะ แพรไม่อ่านหนังสือเลย จริงๆอยู่บ้านถ้าช่วงไม่มีมันเลี่ยไม่มีงานน่ะแพรก็จะอ่านจ้ะแพรก็จะมีมุมของแพรมุมน้อยๆของแพรเอาไว้เออ เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้นั่งเขียนหนังสืออ่านหนังสืออยู่ในบ้านเป็นมุมที่แพรนั่งอยู่คนเดียวแล้วแพรก็จะอยู่เงียบๆอะไรเงี้ย อ่านหนังสือเขียนหนังสือของแพรแต่ช่วงมีมันเลี่ยนี่แพรไม่ได้ไปไหนหรอกจ้ะทำแต่มันเลี่ยจ้ะอืม พอถึงเวลาพอมันแห้งแล้วพ่อก็ไปขายให้แพรก็จะมีเงินเก็บเริ่มเก็บพอเวลาที่ โรงเรียนจัดไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรอย่างงี้เนาะแพรก็จะมีเงินส่วนนี้แหละจ้ะที่ว่า เอาไปเก็บเอาไป <laughs> เอาไปเก็บเอาได้ซื้อตั๋วไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเวลาแพรอยากได้อะไรก็ซื้อจ้ะ พอหลังจากนั้นปีตอนนั้นแพรอยู่ประมาณป ปห้ามั้งอายุสิบเอ็ดเข้าสิบสองปอยู่ปห้านั่นแหละจ้ะ แม่ก็เริ่ม มีเงินเก็บขึ้นมาบ้างนิดหน่อยแม่ก็เลย แล้วด้วยความที่กระท่อมน้อยของเราอ่ะ มาในนี่ เริ่มผุแล้วจ้ะเป็นไม้ยูคาไง แม่ก็เลยตัดสินใจจะสร้างบ้านปูนแต่ไอ้ความที่ว่าเราไม่ได้มีเงินแสนเงินล้านหรอกตอนนั้นพี่น้อง แม่ก็เลยซื้อเสามาตั้งเสาจ้ะพี่น้องตั้งเสาสร้างบ้านปูนมุงหลังคาสังกะสีนี่แหละเสาแค่ว่า เก้าต้นนะมั้งอืม ก็ ด้วยความที่เงินมันน้อยนะเนาะทุกคนแม่ก็สั่งเอาตั้งเสาแล้วกั้นบล็อกขึ้นแค่เขาเรียกว่า แค่แค่เอวอะถึงกั้นกั้นอิฐบล็อกขึ้นแค่สามเมตรประมาณนั้นเนาะแล้วหลังจากนั้นขึ้นไปก็ตีเป็นไม้สังกะสีอ่าเป็นไม้ตีฝาไม้จ้ะไม้ก็ไม้เอามาจากไหนไม้ก็ลื้อมาจากกระท่อมนั่นเลยจ้ะเออหลังคาสังกะสีอันนี้ซื้อใหม่แล้วก็เสาที่ว่าซื้อแล้วก็อิฐบล็อกจ้ะแล้วพื้นก็ยังไม่มีเงินเทปูนเลย เงินยังไม่มีเทปูนจะอ่าพื้นพ่อก็ใช่ไม้กระดานที่ลื้อมาจากกระท่อมมันแหละจ้ะมันเรียบก่อนทั้งท่านที่ตัวโครงมันเป็นปูนนะแต่ว่าเอาไม้กระดานมาเรียบก่อนเออฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันมีสองฝั่งใช่ไหมฝั่งหนึ่งที่ฝั่งที่นอนนะจ๊ะก็จะเป็นปูนเอ้ยก็จะเป็นไม้ไม้กระดานเรียบ ที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นยังเป็นดินอยู่จ้ะคือคือยังไม่มีเงินเทพื้นนั่นแหละเออ แต่ว่าก็กั้น กั้นบล็อกครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ปิดเต็นท์ใหม่ก็คือกันฝนกันแดดได้แหละจ้ะใคร เอ่อ ใครคิดสภาพไม่ออกก็ เป็นบ้านเป็นบ้านปูนที่มีปูนแค่ครึ่งเดียวเนาะ หน้าต่างไม่ต้องถามหาจ้ะ ไม่มีเป็นปูนแค่ครึ่งเดียวบางฝั่งก็เอาสังกะสีเก่าซื้อสังกะสีเก่าเขามาตีจ้ะบางฝั่งก็ใช่เป็นไม้ รอบล้อมบ้านเอาไว้ก่อนอะไรอย่างงี้เนาะอืม ก็จะประมาณนั้นก็อยู่กันมา จนแบบ เอ่อน้องพลอยเกิดตอนแพ้สิบสองปีเออสิบสองปีพลอยคลอด พลอยมีชีวิตขึ้นมา <laughs> ก็นั่นแหละแล้วที่นี่แพ้ก็แพ้ก็มีน้องแหละตอนนั้นเนาะ พอ ทำไม บ้านน่ะเริ่มมามีพื้นเป็นพื้นปูนนะตอนที่รถปูนคว่ำจ้ะพี่น้อง รถปูนคว่ำคืออะไร โดยความที่ถนนบ้านแพมันลื่นอย่างที่แพบอกว่าจ้ะแพก็เกือบตายมาแล้วกับถนนเส้นนั้นเนาะ ที่นี่รถปูนซีเมนต์ขวมพี่น้อง เขาก็แบบชาวบ้านเขาก็มันก็จะมีปูนที่แตกอะไรเงี้ยที่เขาเอากลับรถอ่ะ รถปูนที่เขาเอากลับไม่ได้ที่มันแตกบางทีเขาก็ ทิ้งไว้เยอะมากเพราะว่าประกันเขาจ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย พ่อก็ไปเอาปูนนั่นนั่นแหละจ้ะมาเทพื้นเทพื้นบ้านเทได้ฝั่งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็จะบ้านในบ้านก็จะมีฝั่งหนึ่งที่เรานอนเป็น ไม้เนาะและอีกฝั่งหนึ่งที่ตอนแรกมันเป็นดินพ่อก็เอาปูนมาเทจ้ะก็คือในบ้านเราตอนนี้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งแล้วอืม ก็จะเป็นประมาณนั้นก็เริ่มทำทยอยทำมาจน เรื่อยๆจ้ะ ตอนมีน้องขึ้นมาก็ชีวิตก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไร แม่ก็จะไปทำงานไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนเออ ก็จะต้องอยู่เลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะขายต้นไม้อย่างเดียวตอนนั้น ชีวิตก็ โอ้ยลำบากลำบากเยอะมากเดี๋ยวพี่จะมาเล่าตอนต่อไปแล้วที่นี่ตอนพอ หลังจากน้องพลอยเกิดเนี่ยเลยเนาะก็เริ่มแม่ก็เริ่มทำไร่ช่วงนั้นที่เล่าให้ฟังว่าทักษิณช่วงยุคทักษิณเป็นนายกปีแรกๆมันมันแพง แพรก็เลยด้วยความที่แม่มีเงินเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็มันมันก็เริ่มแพรจบป หกเนาะตอนนั้นมันมันก็ได้ราคาดีจ้ะพี่น้องแล้วก็ ผสมผสานกันไปหลายๆอย่าง แพรก็เลยได้ไปเรียนในตัวอำเภอจ้ะได้เรียนมหนึ่งในตัวอำเภอซึ่งก็ดีใจมากตอนแรกคิดว่านึกว่าแต่เจ้าของจะได้เรียนอยู่ บ้านใหม่เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นบ้านใหม่มันเปิด การศึกษา ขยายโรงเรียนขยายโอกาสใช่ไหมล่ะที่มีมหนึ่งในโรงเรียนธรรมดาอะไรเงี้ยอืม นั่นแหละ ก็เลยได้ไปเรียนในตัวอำเภอจ้ะแม่ก็ตัดสินใจให้เรียนในตัวอำเภอเนี่ยเพราะขึ้นมหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อตอนที่ขึ้นโรงเรียนมหนึ่งชีวิตกันนี่แต่ว่าแพรว่าบอกเลยว่าการหาเงินนี่ไม่ใช่แค่มาเป็นตอนนี้เป็นมาตั้งแต่น้อยๆจ้ะลูกจะชอบหาเงินชอบเก็บเงินชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไรที่เป็นเงินเป็นทองนะเอาหมด อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวตั้งแต่น้อยๆแล้วเนาะนั่นแหละพี่น้องมาเล่าให้ฟังแล้วก็ คอยติดตาม อี พี สาม อัน อี พี หน้านี่จะเอาให้จบแล้วว่าชีวิตแบบ พอขึ้นมัธยมแล้วก็ไปยังไง ถึงมานั่งอยู่เป็นอีเพทุกวันนี้เนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนต่อไปจ้ะ ไปเลยจ้ะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพรวาด้วยเนาะใครไม่ใครชอบใครไม่ชอบก็ผ่านไปไปนานเลยจ้ะ bye bye จ้ะ สวัสดีค่ะ